ไอ้นี่ครับไอ้นี่ครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เพิ่ม damage ด้วย โอ้โหเป็นไงเล่าเป็นไงเรา เฮ้ยมันเจ๋งว่ะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งเย้ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาเล่น Test Server กันนะ Test Server เนี่ยทีนี้นะผมมันมีเจ้าหุ่น Skyros มาให้ลองกันอีกแล้วมาเมื่อคราวก่อนนะผม Test Server มีปัญหาไงก็เลยไม่ได้เข้ามาเล่นไม่ได้เข้ามาทำคลิปให้เพื่อนๆดูเลย Skyros ในครั้งนี้ครับผมจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งทางกายภาพแล้วก็ทาง skill ครับผมนี่เลยนี่ที่เห็นเห็นครับผมสีของมันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ จากเมื่อคราวก่อนนะผมผมว่าสีมันดูจืดๆไปใช่ไหมสีฟ้าฟ้าสีน้ำเงินน้ำเงินอมฟ้าอะไรอย่างนี้ ครั้งนี้ครับผมเขาก็เลยมีสีใหม่มาอ่าสีครับผมสีแดงฟ้า เอาจริงนะเดี๋ยวเขาจะมีให้เพื่อนๆโหวตครับผมว่า Skyros ที่ที่แบบจะลงมาในเกมตัวแรกเนี่ย สีไหนกันอ่าเดี๋ยวผมจะเหมือนแบบเดี๋ยวผมจะ ใส่ลิงก์ไว้ในโพสต์ชุมชนนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถไปโหวตกันได้นะอ่าสีแรกครับผมก็จะเป็นสีฟ้าแดงอ่าแบบตัวนี้เลยนะสีฟ้าแดงนะ แล้วสีครับผมคือเขียวเทาเขียวตุ่นๆสีเทาครับผม ผมจะขึ้นรูปไว้ให้ดู แล้วก็มีสีฟ้าเหลืองอ่ะ ส่วนสีนี้ที่ผมชอบสุดสีเหลืองขาวแต่จริงผมก็ไม่ได้อยากแบบเป็นสีแรกนะอยากแบบเป็นสีพิเศษเพิ่มเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้ผมว่ามันน่าจะโอเคแหละเออนะถ้าเกิดแบบเป็น สีพิเศษให้เขาแบบให้มันเป็นสี skill พิเศษอะเนาะเออบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนสีแบบ original ผมว่าสีอะไรก็ได้เขียวเทาก็ได้นะเออเอออ่ะนะประมาณนั้นนะครับผมอ่ะสำหรับ Skyros ในครั้งนี้นะผมผมก็จะใช้ปืนลำโพง แล้วก็ ปืนกรดครับผมแล้วก็ปืนใหม่สุดเลย อ่าลูกซองระเบิดครับผมโอเค แล้วก็ผมจะใช้อันนี้ด้วย Scorpion ครับผมแมงป่องผมว่ามันโคตรเข้ากับไอ้ปืนนี้เลยนะว่าไปยิงตุ้ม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 เสร็จปุ๊บกลับปุ๊บอ่ะโหยแรงมากๆแล้วก็นี้ครับผมโอโรจิใช้ปืนลูกซองหัวระเบิดเหมือนกันครับผมใช้ hammer อ่าส่วนไททันที่ผมก็จะใช้เจ้าชารังกา โอเค แต่ว่าสำหรับ Skyros ในครั้งนี้ครับผมมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเช่นความต้านทานครับเมื่อคราวก่อนเนี่ยมันจะแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเวลาเป็นลูกบอลครับแต่ว่าตอนนี้เหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ครั้งก่อนครับผมเวลาแบบ cooldown skill เงี้ยมันแค่หนึ่งวินาทีก็สามารถกลับเป็นลูกบอลได้เป็นหุ่นได้ภายในหนึ่งวินาทีครับแต่คราวนี้เขาจะมีเวลาหน่วงไว้ให้ห้าวินาทีครับผม cooldown ห้าวินาทีอ่าเป็นลูกบอลเสร็จรอห้าวินาทีแล้วถึงจะกลับเป็นหุ่นได้เป็นหุ่นได้รอห้าวินาทีถึงจะกลับเป็นลูกบอลได้ครับผมซึ่งตอนนี้มันก็จะแบบปุ๊บปุ๊บปั๊บไม่ได้แล้วล่ะอันนะโอเคโอเค ไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเจ้า Skyros เนี่ยอ่าเฮ้ยยังสิมียานแม่ครับผมมีป้อมปืนใหม่มา อ๋อ ป้อมปืนใหม่ครับผม Gravity Amplify อ่าแรงด้วยนะเอาได้ข่าวว่ามันแรงด้วยนะ ความสามารถของมันนะผมเวลายิงตุ้มใส่ศัตรูเนี่ยศัตรูจะช้าลงเหมือนโดนแรงดึงดูด โอ้โหแบบโอ้ยแรงโน้มถ่วงมันมหาศาลจนไม่สามารถขยับตัวได้เร็วๆครับผมนั่นประมาณนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันทั้ง Skyros แล้วก็ทั้งปืนป้อมปืน Gravity Amplify นะผมว่ามันจะ work สักขนาดไหนใน test นี้นะ ตื่นเต้นอยากให้แบบให้อัปเดตเร็วๆแล้วอ่ะโอ้ยโอเคโอเคไปดูกันเลยครับผม เกมนี้ยึดครองครับผมด่านมูนมา เราเปิดด้วย Skyros ครับผมใช้ปืนลูกซอง ระเบิด ไปกันเลยวู้ฮู้ ไปไปไปเข้าเสากลางเลยครับ จะมีใคร warp warp มามั่งไหมอ่ะ อ่าหลบก่อนหลบก่อน ว้าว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 หู โอ้ยโอ้ยดูเลือดเข้าไปอยู่ขนาดนี้แล้ว เฮ้ย ว้าวว้าวว้าวเฮ้ยไม่ได้ละไม่ได้ละเฮ้ยโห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  หลบโดนล็อกอีกนานไง โอเคมา แมงปองแมงปอง เอ้ย มาจ้ามาจ้า ตัวนี้ตัวนี้ครับผมตัวนี้ตัวนี้ มา เราก็เพิ่ม damage เล็กน้อยครับ เว้ยเรียบร้อยหายตัวกันแล้วครับปิ้งครับเออแจมแจม แน่แน่ มันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ มันผลิตมาเพื่อแมงปองตอนนี้ <laughs> ไม่ใช่ Skyros แล้วปืนนี้ เดี๋ยวแมงปองกลับมาแน่ๆนะ มันโหดมากแล้วแล้วเราก็ต้องเข้าไปข้างตัวข้างหลังครับ เพราะเกินเกินระยะเกินระยะเกินระยะ โอเคครับ เรียบร้อยดูดิ เจ๋งวะล่ะเจ๋งวะล่ะ ปืนนี้มันทำมาเพื่อแมงปองจริงเออ เอาเอาเอา ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ยิ่งกว่าไอ้นี่ลำโพงอีกนะโคตรโหด โคตรแมชชี่แมชชี่ อ่ากลับแล้วครับ <laughs> เอเลบาสเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเอเลบาส โอ้โหไม่รอดเฮ้ย เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะแก๊งแมงป่องเลยนะเราเนี่ย โอ้ยโอ้ยเยอะละเยอะแล้วครับผมเยอะแล้วครับ ต้องอ๋อ Skyros Skyros อ๋อ เดี๋ยวเราจะปิ้งปิ้งไปนะ ลองปิ้งไปหา Skyros ดูสิ โอ้ยแรงมากไปแล้วปิ้งกับว้า เอออย่างเท่อุ้ยโอโรจิโอโรจิมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว สวยแล้วครับสวยแล้วครับ มันเห็นเราแล้วครับ โอ้โหโอ้โหโอ้เฮ้ยอย่าเอา gravity ไปกินก่อนไป gravity ไปกินนะ ว้าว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 สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว โอ้ยนิดเดียวนิดเดียวโถ มาอันนั้นงั้นเอาโอโรจิบ้างครับผมโอโรจิใช้ปืนลูกซองระเบิดนะ เฮ้ยเฮ้ยมัน work ว่ะหนึ่งปอง เอา อุ้ยตรงนู้นอยู่อ่ะอ่ะอ่ะไปเสากลางก่อนครับผมไปกับเพื่อนๆก่อนแยกเดียวอาจจะแบบโดนตืบได้ เพราะเขาอยู่กันเยอะไงเราก็ต้องมาอยู่กับกลุ่มเพื่อนก่อนนี่แหละ โอ้ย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 เอาเอาเอา โห skill หายไปหนึ่ง skill เลยโดน ติดติด หูลูชดอนโดดหลบเลยทีเดียว เฮ้อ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 โอ้ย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 แมงป่องเหรอแมงป่องหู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  เย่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 มา งั้นเราใช้หบ Skyros ใช้ลำโพง ลำโพงก็เหมาะแหละปิ้งปิ้ง <laughs> อาวุธหายไปครับซ่อนอาวุธก่อนไม่รู้ไม่บอกว่าใช้อะไรเออ ไม่บอกหรอกจ้า ให้เดาเอา <laughs> โอ้ยไปครับเร็วสิ อืมนี่ตัวนี้ตัวนี้นะเดี๋ยวเสียดายแหมถ้าเกิดเป็นเหมือนโลกีนะมันจะเจ๋งมากเลยนะ อ้าวบินแล้วอ่ะโอ้ ร่วงพลอยร่วงพลอยตัวอะไรเอ่ย อืมอืม จะอะไรจะมันจุกกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรเนี่ย มา เรียบร้อยโอเค โอ้ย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  ปลดเสาขาวก่อนปลดเสาขาวให้เจียวก่อน ไหนไหนไหนอยู่ไหนจ๊ะ อ้าวหนีอีกเฮ้ยอันนี้คือแบบ หนีอีกเหรอ เรียบร้อยไป โอ้ โอ้ เรียบร้อยไปอีกใหม่เพื่อนเรามันโหดจริงๆเฮ้ย มาครับมาครับอุ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วลมไฟมาเรียบร้อย อ่ะ เฮ้ย จะมันเทสกายล้อนั่นแบบเฮ้ยแมงป่องเจ๋งกว่า <laughs> เฮ้ยแมงป่องลูกซองเจ๋งกว่าว่ะ ยังไงดีเนี่ย <laughs> ว้าว Team Deathmatch ครับผม ด่านแคนยอน เดี๋ยวดูอ่าเกิดใกล้ๆเลยนี่แหละ นี่ครับผมแมงป่องแมงป่องเฮ้ย มันต้องเป็นอะไรที่เข้ากันมากๆแน่ๆเลยเนี่ย ว้าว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  นะเขาก็หายตัวมา เราก็ warp ไปอ่า warp ไปแบบตุ๋ยๆเลยนี่ครับผมน่าจะเข้ากันมากๆเลยนะ เพิ่ม damage ด้วยโอ้ย Behemoth เรียบร้อยเห็นไหมเห็นไหม มัน work มากมัน work มาก อุ้ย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 ตาลิบัน Hellburner เหรอปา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  โอ้ยปืนแรงมากเขาบอก reload ก่อน reload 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 โอ้ยโอ้โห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 แมงป่องแมงป่อง ไปครับตามไป โอ้โหยิงปืนเพิ่มเพิ่มเพิ่ม damage เข้าไป โอเคเฮ้ยไหน ดูแลรู้แล้วอาวุธใหม่ของแมงป่องนี่ไหมสุดยอดอ่ะเอาจริงดูดิ เฮ้ยมันแรงมากเลยนะปืนนี่นะ เอาเอาเอายิงแบบระยะกลางๆก็ไม่ขี้เหร่นะกลางๆก็ไม่ขี้เหร่นะเอาจริง โว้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 เห็นไหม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 เฮ้ยมันโอเคมันโอเคเลยมันโอเคเลย โอ้ย เรียบร้อยไป อ่าอ่าอ่าไอ้นี่ครับไอ้นี่ครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เพิ่ม damage ด้วย โอ้โหเป็นไงเล่าเป็นไงเรา เฮ้ยมันเจ๋งว่ะเฮ้ยมันเหมาะมันใช่เลยมันใช่เลยอาวุธตัวนี้ครับผม เกิดมาเพื่อ Skyros แล้วก็ Scorpion เอา gravity ไป บึ้มดูดหนืดช้าช้าครับผมหุ่นจะช้าลง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยแล้วอ้าวโดนเลยโอ้ยโดนนี่ Puncher เหรออ่ามาผมมาดูนี่ Skyros ครับ โว้โว้ เดี๋ยวก่อนแอบก่อนนะ อ่าไม่ได้แอบหรอกครับโอ้โหรอห้าวินาที ไปพอดีครับตัวนี้นะ อ้าวไปซะแล้ว <laughs> เฮ้ยตัวนี้แหมมันเนียนมันเนียนอยู่นี่มันเนียนอยู่นี่ ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย reload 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 วายวายวายมังกรมังกรมังกรอ่ะหลบอยู่หลบอยู่ มาจ้า เรียบร้อยเรียบร้อยร่วงกราวร่วงเฮ้ยติดติด โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวลาลงเนินเป็นอะไรเนี่ย โอ้ยเสร็จเลยเสร็จเลยครับผม ไปก่อนแล้ว cooldown reload โอ้ย หืม มามามา ว้าวว้าวว้าวโอ้โหเสร็จเลยเฮ้ยแรงแรงปืนเขาแรง เอาละนะเราจะเอาอะไรดีนะ อันนี้ครับผมโอโรจิ ใช้ปืนลูกซอง เดี๋ยวเรารอนี่ก่อนมา พอโล่เขาหมด พอซัดซา ระเบิดไหมระเบิดไหมอู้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 แหมแหมแหม เดี๋ยวนะฮอกนะฮอกนะ เฮ้อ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  ตัวบางๆก็ยังมาซ่านะครับ เฮ้ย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 ตัวบางซ่าจังเลยนะครับอุ้ยอู้อู้โดบโลบโลบโลบ โอเค เรียบร้อยไป โว้โว้โว้ผมต้องฮิวก่อนแล้วอุ้ยอุ้ยนี่ไงไอตัวนี้ไงเมื่อกี้ไง ว้าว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  โอ้ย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 โดนแดงอ่าโอเค เขาช่วยเราไว้เขาช่วยเราไว้ปาครับผม skill มาพอดีเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยมาแล้วลูชาดอมาแล้วโอ้ยโดนล็อกอ่าเสร็จกันนี่ยืยยืย อ่าครับผมเราจะลงอะไรดี อ่ามาครับ Skyros ลำโพง ไม่ขี้เรไม่ขี้เรเอ้ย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  หางตกยากอ่ะมาหายไปแล้วหายไปแล้วสวยเลยสวยเลยครับสวยแล้วโดนล็อกด้วยโอ้โหหนึ่ง เหลือตัวเดียวเพื่อนเราไปไหนหมดอ่ะ เอ้ยเฮ้ยเพื่อนเราไปไหนหมด โอ้ย เดี๋ยวแมงป่องมาแน่เลยอ่ะ โอ้โหไฟมาแล้วครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสร็จกัน โอ้ยโอ้ยระเบิดเรียบร้อยเลย มาผม Skyros มา <laughs> ดูอะไรของมันเนี่ยสองตัวเนี้ย <laughs> โอ้ยโอ้ยมันหนึบเงี้ย เอามามามา มาผมนี่เป็นปืนกรดอ่า เฮ้ยเฮ้ยแมงป่องแมงป่อง ว้าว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  โอ้ยโอ้ย burn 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 เรียบร้อยไปโอ้โห ปืนแตกง่ายมาก ตัวอะไรเอ่ยไททันหรือเปล่าน่าจะไททันนะ โอ้โห เสร็จกัน บ้าบอที่สุดแล้วทำไมเพื่อนไม่ลงมาช่วยเร็วกว่านี้มันก็อยู่ตั้งหลายตัวนะมันจะรออะไรเมื่อกี้นะ อ่ากลับมาลงจอแล้วครับผมเฮ้ย จะไป test Skyros เว้ยเฮ้ย Skyros ใช้ปืนลูกซองใหม่ลูกซองระเบิดเว้ยเฮ้ยแต่ว่า แมงปองนั้นเข้ากับไอ้ปืนนี้มากกว่า เฮ้ย เฮ้ยมันน่าเอาจริงๆมัน work มากเลยเพื่อน คือแบบ warp ไปแล้วมันแบบค่อนข้าง damage ที่จะรุนแรงมากผมแล้วยิ่งใช้โดรนนะที่มันมี skill แบบช่องสามเหลี่ยมนะ เวลากดฮิวเลือดแล้วยิงแรงขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเฮ้ย มันโคตรเหมาะเพราะว่ามันป่อง warp ไปแล้วแบบต้องทำ damage ให้เร็วที่สุดแล้วก็ warp กลับมาครับผม ตัวนี้ผมว่าไอ้โดรนที่มีช่องสามเหลี่ยมเยอะเนี่ย work มากๆแล้วยิ่งได้แก่ถ้าเกิดได้คู่กับไอ้ปืนใหม่อันนี้นะอุ้ย Scorpion ระบาดอะเอาจริงแทนที่แบบเฮ้ยใน test นี้ Skyros ของเราจะเป็นพระเอกนะ แมงป่องนั้นเป็นพระเอกแทน เฮ้ยแต่ว่า Skyros มันก็ยังโอเคแต่ผมว่าเนี่ยพอลงพอต้านทานมันเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าไม่ work แล้ว ไม่รอดแล้ว นะ มันเข้าเนื้อเยอะเกินไปครับผมแล้วยิ่งแบบ cooldown skill แบบช้าห้าวินาทีใช่ไหมผมว่าอาจเหลือสักสามวินาทีอะไรอย่างงี้ผมว่าน่าจะโอเคกว่า นะแต่สีก็ ตัวมันก็สีนี้แต่ขาทำไมต้องสีเขียว ทำขาสีเดียวกับตัวไม่ได้เหรอ <laughs> ไม่รู้สิมันแปลกๆเวลาขาเขียวๆโผล่มาจากตัวแดงๆฟ้าๆอะไรอย่างงี้ผมว่า สีมันไม่ work อ่ะ อืมนะ โอเคโอเค กลับกลายเป็นนั้นพระรองครับผมแมงป่องกลายเป็นพระเอกแทนนะเฮ้ยโอเค เอาละครับผมเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้า Skyros ปืนใหม่นี้ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะ ผมจะเข้าไปอ่านแล้วผมจะเข้าไปพยายามเข้าตอบทุกคอมเมนต์นะ เฮ้ยโอเคโอเค ยังไงเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ Skyros